ทำนี่เราทำหนึ่งครั้งครั้งแรกจะไม่มีท่าทางในการทำให้ผมทำครั้งที่2ก็จึงจะมีท่าทางในการทำให้นะครับผมเห็นปะดูดิมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยอ่ะระบบโคตรดีโคตรล้ำโคตร god โคตรตึงอะครับน้องๆไม่มาเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ที่ผมมา5คนฟรี1แก๊งนั่นเองนะครับผู้ชมดูดิเราก็นั่งทำต่อไปแบบอย่างกระทากวนมะม่วงแถวบ้านผมเลยครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ช่อง Nano X2 ครับผมแล้ววันนี้ก็จะพามารีวิวและแนะนำระบบเซิร์ฟ TITAN ROLEPLAY ครับผมนี่และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เข้ามาทางซ้ายมืออันดับแรกแล้วก็เจอเป็นหน้าของร้านค้านั่นเองนะผมนี่เราก็ทับไปได้เลยว่าในร้านค้าเขาจะมีอะไรขายกันบ้างผมทับไปเลย นี่ไป ก็จะมีผัดกะเพราแล้วก็น้ำเปล่าเลื่อยตัดไม้เบ็ดตกปลาเหยื่อบ้องกัญชานี่ต้องไปถ้าเราซื้อบ้องกัญชาแล้วเราต้องไปขนกัญชาด้วยผมเพื่อเอากัญชามาดูดก็ได้นะครับผมแล้วก็เหยื่อราคา20 บาทหวยแล้วก็มาม่านะเดี๋ยวผมจะซื้อหวยซะหน่อยครับราคา500 บาทซื้อเลขอะไรเดียว50แล้วกันท่านผู้ชมไป ซื้อไปตั้งหนึ่งเลขว่าเราจะได้หรือเปล่าผมว่าเซิร์ฟนี้มันจะแดกเราหรือเปล่านะท่านผู้ชมป่ะลงมาทางซ้ายมือล่างก็จะมีตู้ ATM อยู่เหมือนทางด้านขวาก็จะมีเหมือนกันนะนี่ไปเข้ามาวิ่งตรงมาข้างในแล้วก็เจอเป็น garage เรียกรถนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่แล้วก็ที่เบิกรถส่วนตัวนะก็สามารถกด ATL ได้เลยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะผมนี่เดี๋ยวทับ buy ไปเลยครับผม อันนี้ก็จะมีขนมเหล้าขาวขายผมแล้วก็ไวน์องุ่นแล้วก็เบียร์ขายนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นร้านขายเลยนะมันก็จะเป็นร้านอ๋อขายของปกติเหมือนที่ขายด้านบนเลยผม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายหมวกกันน็อกนะถ้าผมจะซื้อเป็นหมวกกันน็อกสีม่วงนะเพราะผมชอบสีม่วงครับส่วนมากผมชอบสีชมพูแต่มันไม่มีอ่ะนี่ก็จะเป็นร้านค้าอะไรอ่ะ อ๋อนี่ก็จะเป็นร้านค้าหมวกกันน็อกเหมือนกันนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าอ๋อเหมือนกันเลยผู้ชมเหมือนด้านบนเลยไปเรามาดูเมนูกระเป๋าของเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างครับผมกดไว้ไปเลย ทางซ้ายมือเราก็จะมีของ donate แล้วก็ status ตัวละครผมขวามือก็จะเป็นกระเป๋า status ตัวละครแล้วก็ GPS ผมอันนี้กดออกนะแล้วก็ PAY นี่คือให้เงินนะในกระเป๋าเขาก็จะให้น้ำเปล่ามา5ขวด แล้วก็ผัดกะเพรามา5ชิ้นมือถือ1เครื่องแล้วก็หมวกกันน็อกสีม่วงนะมือถือก็จะมีรุ่น iPhone SMS โทรหาเพื่อนแล้วก็เซฟรายชื่อเพื่อนผมกล้องนี้สามารถปรับมุมกล้องได้ด้วยนะครับน้องๆนี่สามารถขุดบิตคอยน์ได้ด้วยนะครับนี่ปุ๊บนี่ก็จะมีระบบถ่ายกล้องอย่างนี้เลยกด ATL เพื่อออกจากมุมกล้องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดบิตคอยน์หน่อยละกันท่านผู้ชมในโทรศัพท์มีให้ขุดนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในโทรศัพท์แล้วก็เข้าไปที่กล้องนะผมแล้วก็ขุดบิตคอยน์นะไป ขุดบิตคอยน์ขุดบิตเลยนะบิตคอยน์ขายบิตคอยน์นะเดี๋ยวผมจะ ขอดูราคาบิตคอยน์ก่อนละกันตอนนี้ราคาบิตคอยน์อยู่ที่16 บาททับ BTC คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมโง่อังกฤษอะ ไป นี่เข้าไปที่เหมือนเดิมผมแล้วก็บิตคอยน์ผมแล้วก็ขุดบิตคอยน์ครับผม ขุดเลยแล้วกันไปตอนนี้เราก็กำลังทำการขุดบิตคอยน์อยู่นะผู้ชมนี่เราก็รอมาขุดเสร็จพักนึงนะผู้ชมรอแป๊บนึงนะ ถ้าตอนขุดก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะแต่ไม่เป็นไรผมดูดิขึ้นไว้อยู่นะผู้ชมดูดิขึ้นไว้อยู่นะไม่ช้านะดูดิ น่าจะขายได้ราคาดีอะท่านผู้ชมผมว่านะถ้าขายไม่ได้ราคาดีก็อย่าไปหาทำนะครับน้องๆ เฮ้ยใครพูดอะไรไม่รู้ผมได้ยินเสียงไม่พอเมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินไหมผมไหม มาดูกันนะครับว่าจะได้ราคาดีหรือไม่ดีนะครับตืดตืด ป่ะตอนนี้เราขุดมาเป็นที่เรียบร้อยแต่เราไม่รับบิตคอยก็คือเราไม่ได้นะผมเราก็ต้องขุดเรื่อยๆนะถ้าใครอยากทำอาชีพนี้ง่ายๆชิวๆนะก็สามารถขุดได้ในโทรศัพท์ได้ผมป่ะแล้วเรามารีวิวเมนูกระเป๋ากันต่อเลยละกันผมนี่ก็จะเป็น status ตัวละครก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนแล้วผมนี่อันนี้ก็จะเป็นระบบ GPS นะจะบอกสถานที่ทั่วไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะสถานที่ทั่วไปเขาจะบอกพวกร้านอาหารร้านขายรถจุดเกิดโรงพยาบาลอู่ซ่อมรถตลาด LS ร้านเปลี่ยน skin ตัวละครที่ทำการรัฐมนตรีจุดแต่งงานจุด process ร้านทำพิซซ่าสนามแข่งรถแล้วก็จุดเก็บกัญชานะครับน้องๆอีกมากมายเลยนะ งานถูกกฎหมายก็จะบอกพวกงานเก็บหอยเก็บแร่ฆ่าวัวเก็บแอปเปิลเก็บส้มซ่อมตึกส่งแก๊สเลี้ยงวัวช่างไฟจุดซ่อมเสาไฟกล้ากวางขายเครื่องประดับแล้วก็จีเหล็กแล้วก็มันฝรั่งมันมะเขือเทศแล้วก็งานเก็บพริกนะโคตรเยอะกันทีเดียวงานในเซิร์ฟไททันมากกว่า30งานกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆมาในงานผิดกฎหมายของเขานั่นเหรอก็จะมีพวกอะไรเนี่ยงานขายสายไฟกัญชาโคเคนกระท่อมจกปูน แล้วก็แพ็คที่จุดแพ็คนมโคเคนผงแล้วก็จุดขายโคเคนจุดแปรรูปผงโคเคนนี่เยอะหน่อยนะน่าจะขายได้ราคาดีอันดับหนึ่งเลยนะครับน้องๆไป ของ donate ก็จะมีบัตรเป็นชื่อ VIP 1-3 แล้วก็เพิ่มความจุกระเป๋าอาวุธ donate กาชาปองแล้วก็กาชาลดราคา300 point นะผมนี่แล้วก็ลำโพงนะอาวุธ donate ก็จะมีแบบพวกไม้กอล์ฟมีดสั้นไม้เบสบอลแล้วก็อะไรไม้พูแล้วก็คาตานะราคา 1,000 วอลครับ4ทีตายกันเลยเดียวนะสามารถ donate ได้ที่ทางแอดมินแฟงโน1โนก็อตหล่อตึงต่อตึงต่อครับผม อันนี้ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะกดได้เหมือนกันนะนี่ผมก็นี่กดคือกดงานกดเงินให้เงินเพื่อนนะผมป่ะเราไปหางานทำดีกว่าว่าจะมีงานอะไรที่น่าทำและน่าสนใจกันบ้างครับผมไปครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานจีเหล็กเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่เราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็ทับจีเหล็กเป็นภาษาไทยได้เลยนะผมนี่จอจานสระเอกนะผมนี่ตอนนี้เราก็พิมพ์เสร็จแล้วเราก็กด enter ได้เลยนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการจีเหล็กอยู่ก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะผู้ชมนี่ทำประมาณ cooldown ประมาณ10วินะก็จะได้รับเศษเหล็กมานะเราต้องทำให้ครบ5อันแล้วเราก็สามารถนำไปหลอมได้ผมจุดหลอมจะอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะผู้ชมนี่ไปทำนี่เราทำหนึ่งครั้งครั้งแรกจะไม่มีท่าทางในการทำให้ผมครั้งทำครั้งที่2ก็จึงจะมีท่าทางในการทำให้นะครับผมเห็นปะดูดิมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยอ่ะระบบโคตรดีโคตรล้ำโคตร god โคตรตึงครับน้องๆไม่มาเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ที่ผมมา5คนฟรี1แก๊งนั่นเองนะครับผู้ชมดูดิเราก็นั่งทำต่อไปแบบอย่างกระทากวนมะม่วงแถวบ้านผมเลยครับ <laughs> บ่าแล้วก็ทำไปแบบชิวๆครับน้อนๆโดยไม่ต้องรีบนะไปตอนนี้เราก็ได้เศษเหล็กมาจำนวน3อันผมเรากำลังทำการทำอันที่4ท่านผู้ชมนะเห็นอะไรลอยฟ้าป่ะน่ะ อะไรวะ เรือโจรสลัดเหรอลอยฟ้าลูฟี่ป่ะนั่น ลูฟี่ก็มาป่ะอันนี้เราก็กำลังอันทำอันเป็นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยมันป่ะเราก็รอมันแป๊บนึงนะครับ ตืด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 ไปท่านผู้ชมนี่แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขออนุญาตเสกรถหนึ่งคันนะผม ไปแล้วเราก็เสกรถไปเลยผม ขออนุญาตเปลี่ยนเสียงรถก่อนนะครับเผื่อเสียงมันดังนะครับน้องๆไปผมสามารถเสกได้คนเดียวนะเพราะผมเป็นแอดมินนะครับน้องๆแล้วเราก็ขับมาทางรถไฟเป็นปกตินะท่านผู้ชมนี่มันก็จะอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ ไปอันนี้เราก็ขับลงดินมาแล้วนะผู้ชมนี่เฮ้ยจะคว่ำจะคว่ำจะคว่ำ นี่เฮ้ยดิฟนิดนึงนะดิฟนิดหน่อยนะผู้ชมไป นี่มันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองผมไปแล้วเราก็ลงจากรถไปเลยครับ แล้วเราก็วิ่งมาตัวตรงละโคอน NPC นะเราก็กด M เพื่อหลอมเหล็กแล้วผมไป ตอนนี้เราก็กำลังทำการหลอมเหล็กอยู่นะก็จะไม่มีหลอดบอกนะผู้ชมนี่ก็จะแบบ ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็จะขึ้นทางซ้ายมือบนนะผมดูได้ทางในทวิตเลยนะหรือทางช่องทางข้อความทางทั่วไปครับนี่ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาบวกหนึ่งแล้วเราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับน้องๆไปเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บมันฝรั่งเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นมันฝรั่งแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บแล้วผมนี่ไปกด N ไปเลยเลยครับ ตรงนี้เป็นคนเก็บไปแล้วผมจึงไม่สามารถเก็บได้นะครับน้องๆไปเรามาเก็บตัวนี้แทนก็ได้นี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บมันฝรั่งอยู่นะผู้ชมนี่ก็จะมีท่าทางในการเก็บประมาณนี้เลยดูดินี่ดูดิดูโคตรเท่ครับน้องๆทำระบบค่อนข้างดีนะผมเป็นคนทำเองแหละครับแอม ก็ขออนุญาตโมนิดนึงแล้วกัน ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP การทำหนึ่งครั้ง30กันเลยทีเดียวนะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะผมนี่เราจะไม่สามารถ AFK หรือว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นได้นะครับถ้าใช้โปรแกรมช่วยเล่นทันทีก็จะโดนเตะออกจากเซิร์ฟทันทีเลยนะครับน้องๆแอดมินก็ทำระบบมาดีก็คือผมนั่นเองนะครับแอม มีคนหัวเราะผมมาท่านผู้ชมดูอ่ะมันดูถูกลบหลู่ดูพวกผมอ่ะเอ้าไปแล้วก็ทำต่อไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้มาจำนวนมันฝรั่งมา2อันแล้วผมแล้วก็สามารถนำไปขายหรือว่าไป process ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยไประบบทำงานเก็บมันก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมแล้วไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บอะไรเนี่ยมะเขือเทศเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงต้นมะเขือเทศแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บเลยนะครับ ไปตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บต้นมะเขือเทศอยู่นะผมนี่เราก็มีท่าทางในการเก็บเหมือนเก็บมันฝรั่งนั่นเองเลยผมดูดิเห็นปะมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในต้นอย่างนี้เลยเหมือนต้นโพไงไม่รู้ว่าผม <laughs> ที่ผมคิดเป็นคนเดียวอะ <laughs> ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP ต่อการหนึ่งครั้ง10 30 บวกกันเลยทีเดียวนะผู้ชมนี่แล้วก็วิ่งไปทำต้นอื่นนะไปแล้วก็กดทำไปเรื่อยๆเลยผมเราก็สามารถนำไปแพ็คหรือว่าเอาไปขายก็ได้เลยผมหรือว่าขายให้คนในเซิร์ฟก็ได้นะแล้วแต่เราเลยนะครับ ไป คอแห้งว่ะกินน้ำไปนึงนะครับ น้ำหมดครับอดกินครับ <coughs> ไปเราเก็บอีกสักลูกนะผมไปนี่เราไม่สามารถทำจุดเดิมๆได้ทุกคนเดียวป้องกันการโดน AFK นะครับน้องๆ <coughs> โอ้ยหนาวหนาวไปตอนนี้เราก็ใกล้จะครบ3ลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วป่ะ ที่ผมระบบทำงานเก็บมะเขือเทศก็มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับ มดตะนอยเรามาต่อยต้นพริกรักคนไหนดุกดิกรักคนนั้นเป็นควายโอเคครับผมมาตอนนี้เราก็หลังที่ทำงานเก็บพริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาข้างในแล้วก็วิ่งมาตรงต้นพริกเลยผมแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บได้แล้วผมกด N ไปแล้วครับ นี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บพริกอยู่ในต้นพริกโคตรเหมือนจริงอะครับน้องๆดูดิ <laughs> โคตรเท่อะอันนี้ไม่ได้ลง mod นะผมมันเป็นต้นพริกที่ผมแต่ง map เองนะโคตรตึงโคตร god โคตรอันตรายครับผมไปก็จะมีท่าทางในการเก็บก็เหมือนเก็บมันทั่วไปนะผมทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EXP ในการทำหนึ่งครั้ง30ที่ผม เป็นงานที่จะได้ EXP ไวมากแล้วก็สามารถไปทำงานผิดกฎหมายได้อีกขั้นตอนนึงผมตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็5คนแล้วผมดูดิคน on ค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะไม่น้อยจนเกินไปนะผมไม่ทำให้เหงาแต่ผมว่าก็เหงานะไปแล้วเราก็เดินเก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็สามารถนำไป process ได้แล้วก็นำไปขายได้เลยกันทีเดียวนะครับผม แล้วแต่เรานะว่าเราจะไป process ถ้าจะเอาไป process ก็สามารถเอาไปทำพิซซ่าก็ได้นะครับนี่ ไประบบทำงานเก็บพริกก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมก็สำหรับที่เขาไอ้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ทั่วไปของเขาดีกว่าว่าสมิธสถานที่ทั่วไปแล้วบ้างครับผมไปครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ เลเบลเป็นที่เรียบร้อยก็คือเลเบลเกาะลอยฟ้านั่นเองผมนี่แล้วเราก็กด N วิ่งมาตรงนี้ผมก็ขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้าแล้วผมกด N ไปเลยครับ ไป ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนเลเบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมนี่ก็วิ่งหน้าพุ่งตรงอ้าวเฮ้ยมันอยู่ใต้ดินไหมน่ะก็น่าจะ bug นะผู้ชมแบบน่าจะซ้อนกันอะ ขึ้นไงไม่นะผู้ชม แล้วเรากด N เพื่อลง ค่อยขึ้นมาใหม่ ท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้เลย ไปตรงเรามุ่งหน้าตรงไปทางนู้นเลยเพราะว่าโกดังการค้าอาวุธจะอยู่ฝั่งโน้นนะ ตอนนี้คนเล่นก็5คนไม่ตกกันเลยทีเดียวผมเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่มาไม่มาแรงนะผู้ชม คือ อยากหยอกอยากหยอกรักหลอกจึงหยอกเล่นนะไปท่านผู้ชมไปแล้วเราก็วิ่งอ้าวจะกระโดดขึ้นมา แล้วเราก็วิ่งเข้าโกดังไปเลยแล้วกัน เราก็จะเห็นตัว NPC ยืนอยู่1คนนะครับ ไปแล้วเราก็วิ่งมาตรง NPC แล้วก็กด M เพื่อดูรายละเอียดการค้าอาวุธผมครับ ก็จะมีคลังเก็บของผมก็สามารถเก็บได้ทั้งแร่หิมะไทยแล้วก็ท่อนซุงได้อย่างไม่จำกัดจะเก็บได้สักพันแท่งหมื่นแท่งได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับน้องๆนี่ก็จะเป็นที่เลือกสร้างแล้วก็สร้างสนับพั่วดิวโดไม้กอล์ฟไม้สนุกนะที่สั้นกับคาตานะจะไม่มีให้คาผมก็สามารถ donate ได้ที่แอดมินผม เพราะคาตานะแค่4ทีตายมีดสั้นประมาณ5หรือ6ทีเนี่ยที่ตายผมอาวุธปกติก็ประมาณ10ขึ้นนะกว่า10กว่าทีจะตายนะครับน้องๆนี่ระบบการค้าก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่จุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยมันก็จะอยู่กลางเมือง LS อย่างนี้นะผมไปแล้วเราก็วิ่งเข้าตลาดไปเลยละกัน ร้านแรกนะผมก็จะมีตัว NPC ยืนอยู่ร้านแรกก็จะเป็นร้านขายอะไรนะร้านขายอ๋อร้านแรกก็จะเป็นร้านรับซื้อแร่มันฝรั่งนะผม ก็มะเขือเทศ ต้าถาดนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้จะเป็นรับซื้อเหล็กครับผมแล้วก็รับซื้อมะเขือเทศรับซื้อหอย กัญชา รับซื้อปลากระป๋อง รับซื้อพริก อันนี้ก็จะกด M เพื่อดูราคาตลาดด้วยผมกดนะครับ ก็จะมีราคาของตลาดโลกก็ประมาณผมนี่มีทั้งเงินแดงก็บอกครับผมเงินเขียวก็บอกก็สามารถมาดูได้ตามตรงนี้นะผมส้มก็ราคาอยู่ที่12 บาทต่อ1ลูกผมน้ำส้มคั้นก็อยู่ที่39 บาทต่อ1ขวดนะค่อนข้างแพงพอสมควร น่าจะขายได้ราคาดีนะ ก็จะเป็นร้านรับซื้อสมบัติ รับซื้อน้ำส้ม รับซื้อน้ำส้มคั้น รับซื้ออะไรเนี่ยรับซื้อแยม ก็รับซื้อแอปเปิลนะ นี่ก็จะเป็นอะไรรับซื้อแป้ง ว่า เนื้อไก่นะครับจะกินมัน รับซื้อมา ก็จะเป็นรับซื้อเนื้อกวางนะอันนี้จะเถื่อนๆนี่กดนี่เดี๋ยวเราผมจะซื้อมาม่าให้ดูนะผมแล้วเราผมก็จะต้มให้ดูนะผมครับ BUI ไปเลยครับไป มาม่าก็จะอยู่ล่างนะครับราคา15 บาทนะผู้ชมไปเราซื้อสำเร็จแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ผมก็กดเดี๋ยวมาต้มมาม่าแล้วผมกดครับ ที่ตอนนี้เราก็ได้ต้มมาม่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะมาม่าที่เราซื้อไปก็จะถูกลบไปแล้วเราก็จะได้มาม่าต้มมาหนึ่งก่อนนะแล้วก็กด Y ผมแล้วก็เข้ามาที่มาม่าต้มแล้วก็กดกินได้เลยผมนี่ ก็กินแล้วนะไปอันนี้ก็จะเป็นจุดเติมเงินมือถือนะผมถ้าเราไม่มีเงินในมือถือเราสามารถไม่โทรหาเพื่อนได้นะครับน้องๆที่ระบบภายนะครับระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีคร่าวๆก็ประมาณนี้นะใครที่อยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยผมทิ้งลิงก์โหลดทุกอย่างไว้ใต้คลิปนะผมลาไปก่อนสวัสดีครับ